น้องคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดนี้นะคะบอสนกพงศกรแสนปากดีค่ะ โพสต์ทั้งน้ำตาถึงเรื่องราวของแฟนคลับแล้วก็ลูกสาวคนนี้ที่แฟนคลับนะคะ ต่างคอย support ต่างคอยช่วยเหลือ ต่างคอยสนับสนุนในทุกเรื่องราว จนทางล่าสุดค่ะบอสนกพงศกรแสนปากดี ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ที่หลายคนจะรู้กันนะคะ ในเรื่องที่ว่าน้องอายเนาะน้องอายค่ะ ไม่สบาย คุณหมอให้พักในประเด็นนี้ในเรื่องราวนี้เนาะแล้วก็วันนี้ได้ไปหาคุณหมอแล้ว ก็โดนฉีดตูดไปเลยนะคะ จนล่าสุดนี้ค่ะ บอสนกพงศกรได้มีการโพสต์ออกมาโพสต์ถึงข้อความร่ายยาว พร้อมกับเป็นรูปภาพนี้เลยค่ะ เรานะคะเชื่อว่าแฟนคลับที่ได้ติดตามทางบอสจะเห็นกันแล้วใช่หรือไม่คะกับเรื่องราวกับโมเมนต์ทุกอย่างที่ทางบอสได้มีการอัพให้เราได้เห็นกัน แล้วบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในกลุ่ม เพราะว่าน้องไม่ได้ไปร้องน้องไม่ได้ไปขึ้นเวทีด้วย ก็จะมีเซอร์ไพรส์เห็นว่าเซอร์ไพรส์อะไรน่ารักมากๆเลยก็ต้องติดตามกันในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะพี่น้องคะเนาะทางบอสค่ะได้มีการมาโพสต์บอกว่า งานวันนี้และไลฟ์สดวันนี้นกตั้งใจมากๆเลยตั้งใจมากๆเวทีไฟจอ อยากให้แฟนๆชาวหนองหานมีความสุข อยากให้แฟนๆในไลฟ์สดมีความสุข วางแผนปรับสคริปต์เพลงคู่กับลูกแม่ๆทักมาถามเยอะว่าอาอายมาได้ไหมเห็นว่าไม่สบาย แม่อยากชมร้องเพลงคู่กัน ผมบอกว่าฟังคุณหมอก่อนนะครับ แม่เลยพิมพ์กลับมาว่า ถึงอาอายไม่ได้มา ถึงมาไม่ได้ แม่ก็จะเข้ากลุ่มเหมือนเดิม เพราะแม่รักลูกและรักเสียงวิหค สนับสนุนทุกไลฟ์สดเลย น้ำตาพ่อนักสู้น้ำตาบอสนกนะคะพี่น้องคะกระไหลออกมาเองโดยอัตโนมัติ ขอบคุณที่รักกันนะครับ พร้อมกับอีโมจิที่ร้องไห้ เนี่ยพี่น้องคะแฟนคลับดี ทุกอย่างดี ทุกอย่างแบบยิ่งแฟนคลับดี ทุกอย่างที่จะตามมาก็จะยิ่งดีกันไปเรื่อย ยิ่งเนี่ยแฟนคลับของเสียงหกคือ เราเห็นกันในเกือบทุกไลฟ์เนาะในการที่ว่าแฟนคลับเพิ่นดีพี่น้องคะบ่มาอคติบ่มานั่นมานี่เข้าใจทุกเรื่องราวแล้วก็พร้อม support เสมอ ในการที่จะทำอะไรก็ตามแต่ แล้วก็หลังจากโพสต์นี้ไปเนาะค่ะ ทางบอสนกก็ได้มีการโพสต์ต่อค่ะ บอกว่าอีหลาฝากคลิปน่ารักน่ารักมาหาแม่ๆครับ ใจลูกอยากมาคักครับใจอาอายอยากมาคักเลย แต่หมอบอกว่าให้พักผ่อนก่อน แต่ความน่ารักของเขาที่คิดถึงแม่ๆหิวใจหลายครับ รอชมในกลุ่มก็คือว่ารอชมเลยนะคะอาจารย์พรจะมีการที่ว่าจะมีคลิปเนาะน่ารักน่ารักกับแฟนคลับที่จะไปรับชม แล้วก็ทางไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยว่าน้องจะเป็นยังไงจะพูดอะไรกับแฟนคลับหรือเปล่าในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะ แล้วทีนี้นะคะมาดูคอมเมนต์บ้าง หลังจากที่ทางบอสนกแสนปากดีนะคะได้มีการโพสต์ออกไปเนาะเพิ่นก็มาคอมเมนต์ของเจ้าของค่ะบอกว่าอีหลาฝากคลิปน่ารักๆมาหาแม่อยู่ครับในใจเพิ่นอยากมาคักประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็แฟนคลับบอกว่าอันเนี้ยฮึบฮึบ กำลังใจนะคะบอส อดเจออาอายเลย รอหน้าเวทีแล้วกำลังใจนะคะ เนี่ย อันนี้คือเข้าใจแฟนคลับหน้าเวทีนะ ที่แฟนคลับก็คือตั้งหน้าตามารอแล้วว่าแบบอุ๊ยวันนี้อาอายสุนพรเสียงวิหกมาเล่นอยู่ใกล้บ้าน ฉันต้องรีบไปดู ฉันต้องไปดู แต่กลับแบบโอ้โห น้องไม่สบาย น้องมาบนเวทีไม่ได้ มาร้องเพลงไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เราก็คอยดูวันหน้าก็ได้ คอยดูในไลฟ์ก็ได้ เพราะว่าคือจังหวะแล้วน้องเนาะในนามของแฟนคลับที่ไปรอบเบิงอาจจะ feel แบบว่า feel แบบวิน้อยอ่ะไม่มา แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแฟนคลับก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าก็เข้าใจในบริบทนี้เข้าใจในเรื่องราวนี้ที่ว่าน้องไม่สบายเนาะก็คือนั่นแหละก็เข้าใจในตัวน้อง ไม่ยามมาไกลกะจังไปเบิ่งใหม่ก็ได้นั่นเองค่ะ ที่สำคัญเลยสุขภาพ แฟนคลับเป็นห่วงมาก เรื่องสุขภาพของน้องคือเด็กน้อยอะเนาะในการที่ออกมาจังเสียหน้าเวทีก็สิมีฟอกมีฝุ่นแน่แล้วก็ในการพักผ่อนด้วย แล้วก็ช่วงนี้อากาศฝนตกเนาะก็สิอาจเป็นของเป็นไข้ไปก็เป็นธรรมดานั่นแหละค่ะพี่น้องกำลังใจนะคะ รอในกลุ่มแล้วค่ะเนี่ยอีหลามาบ่ได้มื้อนี้ก็บ่เป็นหยังดอกจ้าไลฟ์หน้ายังมี ก็คือเป็นกำลังใจกับพ่อจ๋าเด้อจ้าเด้อเนี่ยส่งกำลังใจให้พระเอกจ้า เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้อีหลาหายไวรอกำลังใจพ่อจ๋าลูกจ๋าอยู่ในกลุ่มนะคะ เนี่ยแฟนคลับบอกกำลังใจนะคะเนี่ยเรายังมีโอกาสร่วมจอยกันในกับอีหลาในไลฟ์หน้า ถึงยังไง ขอแค่เป็นเสียงวิหกเราก็พร้อมสนับสนุนให้กำลังใจตลอดเลยค่ะ เวทีสวย ส่งกำลังใจให้กับพ่อจ๋านะคะ รวมทั้งขอให้อีหลาไอศนพรหายไวๆด้วย เนี่ย พี่น้องเอ้ยแฟนคลับ ถึงจะไม่ได้เจอไลฟ์นี้ไลฟ์หน้า เราก็เจอกันนะคะไอสุนพร เออกำลังใจนะลูกหายไวครับ มีใครเฝ้าน้องไหมคะคืนนี้คุณย่าลำหรือป้าออยคะคุณแม่มามีหรือเปล่าคะขออนุญาตถามเป็นห่วงน้องค่ะ แฟนคลับว่าค่ะอาอายหายไวนะคะ ลูกพักผ่อนรักษาตัวก่อนนะคะอาอายมาไม่ได้ แม่ก็เข้ากลุ่มพร้อมสนับสนุนลูกชายคือเก่าหั่นแหละรักนางใจสู้มาก แต่ร่างกายไม่ไหว เด็กน้อยเขาใจสู้แต่มาร้องเพลงไม่ได้จ้า รอให้น้องหายป่วยก่อนค่อยว่ากัน นางยังเด็กอยู่ โดนแดดก็คืออาจจะไม่ไหว บางครั้งก็โดนฝุ่นหน้าเวทีเนี่ย แฟนคลับคือแบบว่า number one ค่ะ ในการที่คอย support คอยทุกเรื่องราวนั่นเองค่ะพี่น้องคะไปรับชมทาง story ของทางบอสนกก่อน มีการอัพลงนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนี่ย ไอสุนพรไปหาคุณหมออยู่คลินิก และก็โดนฉีดตูดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่จ้าพี่น้องคะแล้วว่าน้องเนาะได้มีการโพสต์เยอะแยะเหมือนกันว่าโอ๊ยทำไมหนูเป็นอย่างนี้ทำไมหนูไม่ไหวทำไมหนูปวดหัวจังต่างๆมากมาย แฟนคลับก็ต่างเป็นห่วงเนาะแล้วที่สำคัญคนเป็นพ่อ คนเป็นพ่อคนอยู่ใกล้ชิดนะคะพี่น้องคะเพิ่นแฮงเป็นห่วงแฮงที่น้องแบบว่ามีอาการอย่างนี้เป็นอย่างนี้นั่นเอง เนี่ยก็คือน้องอายบอกว่าเนี่ยทำไมมันทรมานอย่างนี้ อันนี้คือเป็นโพสต์ล่าสุดนะคะ น้องบอกแล้วแฟนคลับหลายคนก็ให้กำลังใจเยอะแยะมากมาย พ่อจ๋าบอกว่าอดทนลูกพ่อพาไปฉีดยา คนหน่อยถึกแดดหลายสู้ๆเด้อประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะน้องก็นี่แหละเนาะเหงาเศร้ากันนี่แหละค่ะ ในกลุ่มในทุกโมเมนต์ทุกเรื่องราวกะพ่อได้พูดคุยกับแฟนคลับพ่อได้แบบว่าอุ๊ยเนี่ยหนูอยากระบายจังหนูอยากพูดคุยกับแฟนคลับจังประมาณนี้ แล้วแฟนคลับหลายคนก็น่ารักค่ะ มีวุฒิภาวะในการที่ออกมาคอมเมนต์ในการให้กำลังใจแล้วก็ช่วงนี้นะคะพี่น้องคะในการที่ว่าทั้งแดดทั้งฝนเนาะไม่แปลกหรอกที่ศิลปินแต่ละคนจะเป็นไข้เพราะว่าแถบนี้คือแบบมีแต่คนใส่แมสพี่น้องเป็นไข้หลายคนแห้งแห้งน้องเรื่องเดินทางเนาะทั้งเดินทางและที่สำคัญคือพักผ่อนไม่เพียงพอ อันนี้ก็อาจจะแบบว่า อาจจะเป็นขอให้หายไวนะคะไอสุนพรขอให้กลับมาร้องเพลงสร้างความม่วนความซื่นอีกนะคะ ว่าแฟนคลับก็รออยู่เสมอแฟนคลับก็คือพร้อม support พร้อมรอน้องนะคะ ที่จะออกมาเจิดจรัสเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือกำลังเป็นที่จับตามองเนาะสำหรับเด็กน้อยคนนี้ไอสุนพรกำลังเป็นกระแสเลยจริงๆ ใครจะลงคลิปใครจะทำอะไรแฟนคลับชอบจริงๆ แฟนคลับชื่นชอบในตัวไอสุนพรมาก ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้สูงอายุ อันนี้คือพูดหลายคลิปมากเพราะว่าแต่ละคนนะคะออกมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย อุ๊ย หนูอยู่ปนี้นะคะ หนูอยู่ป.4 ป.5 ป.6 หนูเป็นแฟนคลับพี่ไอตั้งแต่วันแรกเลย ตอนนี้หนูก็ยังรักพี่ไออยู่ประมาณเนี้ย แฟนคลับบางคนบอกว่า โอ้โห หนูเห็นพี่ไอเป็นไอดอลเลยนะคะ ในการที่ใช้ชีวิต ในการที่ร้องเพลงอย่างเงี้ย เนี่ยถือว่าน่ารักพี่น้องคะกับคนที่เราได้ดูกันในทุกวันนี้เนาะมุมมองนั่นเองค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ